เขาไปอาบน้ำที่โรงอาบน้ำสาธารณะครั้งแรกเพราะใช้กุญแจอิเล็กทรอนิกส์ไม่เป็นเลยทำให้สัญญาณเตือนดังขึ้นผู้จัดการเห็นเขาทำอะไรไม่ค่อยเป็นจึงบอกให้เขาระวังอย่าทำพังแต่ผู้จัดการนั่งลงได้ไม่นานก็ได้ยินเสียงสัญญาณเตือนดังขึ้นอีกเขากำลังจะด่าก็เห็นผู้ชายคนนั้นถอดเสื้อผ้าออกแล้วเห็นรอยสักเต็มตัวเขาตกใจจนตัวแข็งทื่ออยู่กับที่เลยพูดอะไรไม่ออกด้วยอันนั้นผมใช้ครั้งแรก ขอโทษจริงๆครับเพราะว่าในสังคมมาเฟียของเกาหลีใต้มีกฎที่ไม่ได้เขียนไว้ว่ายิ่งมีรอยสักเยอะยิ่งลายสักดูน่ากลัวก็ยิ่งแสดงว่ามีสถานะสูงในวงการนั้นฉันก็เช่นกันตกใจกับรอยสักนี่แหละแล้วก็มีพวกหัวโจกอย่างดารินกับพวกเด็กเกเรพอดารินเห็นฮวีจูผู้หญิงที่แอบชอบเดินเล่นกับแทจิกกินของข้างทางเขาก็โมโหมากไม่พูดพร่ำทำเพลงวิ่งเข้าไปเตะแทจิกล้มลงไปกับพื้นดารินไม่ฟังอะไรทั้งนั้นลากแทจิกไปที่โกดังร้างพวกมันร่วมมือกันชกต่อยเขา ฮัลโหล มึงหน้าตาแบบนี้จะไปจีบเขาได้ยังไงคุณคงเข้าใจผิดแล้วเข้าใจผิดเข้าใจผิด ยังไม่ยอมรับอีกแม้ว่าแทจิกจะถูกทำร้ายอย่างหนักหน่วงแต่เขาก็ไม่ตอบโต้เลยแค่ใช้แขนป้องกันหัวตัวเองอย่างสุดชีวิตหยุดอย่าตีกันเลย ฉันบอกให้หยุดนะพวกอันธพาลเริ่มเหนื่อยแล้วหนึ่งในนั้นดึงเสื้อของแทจิกขาดโดยไม่ตั้งใจระหว่างการชุลมุนเผยให้เห็นรอยสักพญานาคเต็มหลังและทั่วทั้งตัวของเขา พวกอันธพาลที่ชอบโอ้อวดเหล่านี้ใช้ชีวิตมา ยี่สิบ กว่าปีไม่เคยเห็นท่าทีแบบนี้มาก่อนตกใจจนตัวแข็งไปหมด ไม่กล้าหายใจแรงเลยกลัวจะทำให้พี่ใหญ่ไม่พอใจแทจิกดึงเสื้อที่ขาดให้เรียบร้อยเงียบๆแล้วก็จากไปโดยไม่พูดอะไรเลยแต่ใครจะไปคิดว่าคนที่ตอนนี้ยอมให้ด่าให้ตีโดยไม่โต้ตอบผู้ชายที่ดูเหมือนจะเก้เก้กังๆสิบปีก่อนเคยเป็นหัวหน้ามาเฟียที่เกรียงไกรเขาใช้เพียงกำปั้นเหล็กคนเดียวต่อสู้แย่งชิงพื้นที่ของแก๊งมาเฟียในท้องถิ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกครั้งหลังจากดื่มเหล้าเขากลายเป็นคนโมโรยและดุร้ายเป็นพิเศษลงมือโดยไม่คำนึงถึงความรุนแรงในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่ดุเดือดเขาเมาแล้วเสียการควบคุมสติแตกใช้มีดต่อสู้กลับและฆ่าลูกน้องคนหนึ่งที่ถือมีดและทำให้คนอื่นบาดเจ็บสาหัสอีกห้าคนด้วยเหตุนี้เขาจึงต้องโทษฐานฆ่าคนโดยประมาทและถูกจำคุกสิบปีทองของชีวิตต้องใช้เวลาอยู่ในเรือนจำในช่วงเวลาอันยาวนานในคุกแทซิกดูเหมือนเป็นคนละคนไปเลยแม่ของผู้อันธพาลที่เขาพลาดมือฆ่าไปนั่นคือคุณเด็กมาเยี่ยมเขาไม่นานหลังจากที่เขาถูกจำคุกแทซิกคิดว่าอีกฝ่ายคงจะเกลียดเขาเข้าไส้ถึงขั้นอยากจะเอาชีวิตเขาเสียด้วยซ้ำแต่ที่ไม่คาดคิดก็คือคุณเด็กไม่ได้ตำหนิเขาเลยกลับเลือกที่จะให้อภัยเขาและยังรับเขาเป็นลูกบุญธรรมอีกด้วยมอบสมุดบันทึกให้เขาเล่มหนึ่งหวังว่าเขาจะสำนึกผิดในคุกและปรับปรุงตัวจดบันทึกคำเตือนตัวเองและสิ่งที่อยากทำในอนาคตลงไป ความรักและความอดทนของแม่ที่เหนือกว่าความแค้นนี้ได้สัมผัสหัวใจแทจิกอย่างลึกซึ้งทำให้เขาคลายความกังวลใจลงได้และทำให้เขามีความหวังกับชีวิตหลังพ้นโทษเขาพยายามปรับปรุงตัวเองในคุกเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ที่ร้อนรนเรียนรู้ที่จะวางตัวให้ต่ำต้อยสมุดเล่มนั้นกลายเป็นแสงสว่างเดียวในช่วงเวลาที่มืดมนของเขาเขาหวงแหนมันยิ่งกว่าชีวิตข้างในเขียนเต็มไปด้วยเรื่องที่อยากทำหลังพ้นโทษเขาได้สาบานอย่างจริงจังไว้บนหน้าปกหนังสือถึงสามข้อจะไม่ดื่มเหล้าอีกเด็ดขาด สิบปีผ่านไปแทจิกก็ได้โอกาสได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวสักทีโดยนั่งรถกลับมายังบ้านเกิดที่คุ้นเคยโลกภายนอกสำหรับเขาเปลี่ยนไปจนแทบจำไม่ได้แล้วเวลาสิบปีเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปหมด ฉันควรจะไปทางไหนต่อสิ่งแรกที่เขาคิดถึงคือไปเยี่ยมเดกึแต่เมื่อมาถึงร้านอาหารทานตะวันที่เทสดูแลมีเพียงฮาวิจูลูกสาวของเดกึเท่านั้นฮาวิจูมองเขาอยู่พูดตรงๆว่าแทซิกมีกลิ่นตัวผู้ชายแรงไปทำให้เขารู้สึกเขินอายเล็กน้อยจึงตัดสินใจไปอาบน้ำที่ห้องอาบน้ำสาธารณะเพื่อชำระกลิ่นคุกออกไปนี่ก็เป็นหนึ่งในความปรารถนาที่เขาจดไว้ในสมุดบันทึกแต่ว่าการถูกจำคุกสิบปีทำให้เขาขาดการติดต่อกับสังคมภายนอกอย่างร้ายแรงตู้เก็บของอิเล็กทรอนิกส์ธรรมดาธรรมดาในห้องอาบน้ำกลับดูแปลกใหม่ในสายตาเขาเขายังยังงงว่าตู้แบบนี้ใช้ยังไงด้วยซ้ำเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดเลยไม่กล้าขอความช่วยเหลือจากใครทำได้แค่ลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าเสียงเปิดปิดตู้ของเขาซ้ำๆทำให้พนักงานหนุ่มไม่พอใจลุงครับ อย่าเล่นของนั่นไปมาอีกเลย นั่นเป็นเซ็นเซอร์เทคโนโลยีขั้นสูงที่ละเอียดอ่อน จริงๆนะเดี๋ยวมันพังหรอก ผมจะไม่เล่นแล้วขอโทษครับ รู้ก็พอแล้วถ้าเป็นแทจิกเมื่อก่อนคุณพี่คงหน้าบวมเป็นหมูไปแล้วแต่แทจิกตอนนี้กลับดูอ่อนน้อมถ่อมตนชัดเจนว่าเป็นคนอ่อนแอง่ายต่อการถูกเอาเปรียบเมื่อคุณพี่ได้ยินเสียงแทจิกงัดตู้อีกครั้งความโกรธพลุ่งพล่านบ่นพึมพำแล้วเดินกลับไปเตรียมจะสั่งสอนให้บ้านนอกที่ไม่เคยเห็นโลกกว้างสักหน่อยแต่พอมันเดินเข้ามาใกล้แล้วเห็นแทจิกถอดเสื้อโชว์รอยสักมังกรเต็มหลัง ไอ้นั่นพูดไม่ออกเลยตกใจจนตัวสั่นอยู่กับที่ อันนั้นฉันไม่เคยใช้จริงๆ ขอโทษแทจิกยังคงกระซิบเบาๆล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วระหว่างทางกลับบ้านแทจิกแวะไปหาชางมูน้องชายคนสนิทเก่าชางมูกำลังดุลูกน้องอย่างเอาจริงเอาจัง แต่พอเห็นแทจิกปุ๊บเหมือนเจอผีเลยแต่พริบตาเดียวก็ต้องก้มหัวลงทักทายอย่างนอบน้อมพี่แทจิกครับ คุณออกมาเมื่อไหร่คะฉันออกมาเช้านี้ค่ะ ทำไมไม่โทรหาฉันล่ะให้ฉันไปรับคุณ หลังจากพูดคุยกันเสร็จแทจิกก็ไปเยี่ยมน้องอีกคนหนึ่งคือยางกียางกีก็แสดงความเคารพเช่นกันอย่างไรก็ตามไม่ยากที่จะดูออกจากแววตาของพวกเขานั่นไม่ใช่ความเคารพแต่เป็นความระแวงและความหวาดกลัวกลัวว่าแทจิกจะกลับมาแย่งที่ของพวกเขาไปพอแทจิกไปไกลแล้วยางกีก็อดด่าไม่ได้ไอ้เวร ไม่ว่าฉันจะทำอะไรก็อย่ามายุ่ง ปล่อยฉันไว้คนเดียวเถอะ เรื่องไร้สาระ ยังสั่งลูกน้องจับตาแทจิกอยู่ด้วย ดูว่ามันจะแย่งที่ของตัวเองจริงๆ หรือเปล่า ค่ำลงแล้ว แทจิกถือกระเป๋าเดินทางใบเล็กๆ ก้าวเดินอย่างเชื่องช้า กลับมาที่โรงแรมซันฟลาวเวอร์อีกครั้ง ครั้งนี้เขาก็ได้เจอเดกะสักที เดกะดีใจมากที่ได้เจอแทชิก กลั้นความดีใจไม่อยู่ รีบดึงเขาไว้แล้วถามสารทุกข์สุขดิบ ให้ฉันดูหน่อย สวัสดีครับ เจ้าหนู คงลำบากน่าดูเลยนะ ทานข้าวหรือยังคะ นานมาแล้ว เธอได้ถือไทช็อกเป็นลูกบุญธรรมของตัวเองไปแล้ว หล่อนรีบปิดร้านทันที และได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับอย่างหรูหราให้ไทช็อก นำเอาของดีที่สุดในร้านออกมา ยังลงมือห่อเนื้ออย่างด้วยผักกาดแก้วเองด้วยมือ ต่อหน้าฮวิจูลูกสาวของหล่อน ป้อนให้แทจิกกิน ฮวิจูที่อยู่ข้างๆมองเหตุการณ์นี้อยู่ อิจฉาจนตัวบวม เธอไม่ค่อยได้เห็นแม่ยิ้มอย่างมีความสุขแบบนี้มาก่อน และก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ถึงได้ดีกับผู้ชายแปลกหน้าคนนี้ขนาดนี้ แทจิกสัมผัสถึงความรักจากแม่เป็นครั้งแรกอย่างลึกซึ้ง ถึงแม้จะกินยากแค่ไหนก็ยังไม่ยอมคายออกมา หลังอาหารเย็น ฮุยจูพาแทจิกไปพักที่ห้อง เขาเหนื่อยล้ามากจนหลับไปจนถึงเช้า เช้าวันถัดมา แทจิกไปรายงานตัวที่สถานีตำรวจในเมือง กรอกข้อมูล ไม่คิดว่าตำรวจที่รับเรื่องเขาจองกู จะเป็นเพื่อนร่วมโรงเรียนมัธยมของเขา นี่คุณจำฉันไม่ได้เหรอ เฮ้เฮ้นายเคยชอบแกล้งฉันบ่อยๆ ไม่ใช่เหรอ จงจิวยกห่วงว่าไทจื้อจะกลับมาแล้ว ทำตัวเหมือนเดิม ก่อเรื่องอีก เลยเตือนให้เขารีบออกจากที่นี่ แต่ไทจื้อก็ยืนยันอย่างจริงใจ ว่าเขาได้กลับตัวกลับใจแล้ว จะไม่ทำผิดซ้ำอีกแน่นอน ชีวิตที่เหลืออยากใช้ชีวิตอย่างบริสุทธิ์ใจ เพื่อที่จะลบเลือนอดีตให้หมดสิ้น สิ่งแรกที่แทจิกอยากทำคือลบรอยสักบนร่างกายออก ในความคิดของเขา นั่นคือสัญลักษณ์ของคนมีคดี และเป็นต้นตอของอคติที่คนอื่นมีต่อเขา เขาไปปรึกษาที่โรงพยาบาล ไม่คิดว่ารอยสักเต็มตัวจะดึงดูดความสนใจของพยาบาล ในโรงพยาบาลได้ขนาดนี้ ทุกคนต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ ทุกคนต่างคิดว่าเขาไม่ธรรมดา และคิดว่าครั้งนี้โรงพยาบาลได้งานใหญ่ แต่หมอบอกเขาว่า ถ้าอยากกลบรอยสักขนาดใหญ่ขนาดนี้ ไม่สามารถใช้แค่ยา ต้องรักษาหลายครั้ง ค่าใช้จ่ายสูงมาก แทจิกที่ไม่มีเงินเลย จึงต้องพักเรื่องนี้ไว้ก่อน ก่อนอื่นก็ไปหางานทำที่อู่ซ่อมรถแถวนั้นก่อน เจ้านายชมผลงานของแทจิกไม่หยุดปาก บอกว่าเขาไม่เพียงแต่ขยันทำงาน ยังไม่ดื่มเหล้าเลยด้วย การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขนาดนี้ทำให้จงกูตำรวจที่ไปเยี่ยมเยียนตามปกติถึงกับไม่อยากเชื่อ ไม่เพียงเท่านั้น เพื่อที่จะได้ผสมผสานเข้ากับสังคมอย่างแท้จริง และเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อสังคม แทซิกแอบไปสมัครเรียนพิเศษที่โรงเรียนกวดวิชา ตั้งใจเรียนมาก หวังว่าจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ เปลี่ยนชีวิตตัวเองจริงๆ ฉากนี้บังเอิญถูกฮเวจูที่กำลังกลับบ้านจากโรงเรียนเห็นเข้า เธอดูไม่ค่อยเชื่อสายตาตัวเอง ส่วนแทซิกกำลังไปรับฮเวจูเลิกเรียน และพาเธอไปกินของข้างทาง โดนแดงลินหัวหน้าแก๊งนักเลงที่แอบชอบฮวิจูเห็นเข้า เลยโดนทำร้ายโดยไม่รู้สาเหตุ ไอ้สารเลว ไอ้เด็กเน่า เฮ้เฮ้ ทำไม ถึงแม้รอยสักที่โผล่ออกมาจะทำให้พวกอันธพาลไม่กล้ามาหาเรื่องแทจิกอีกแต่สิ่งนี้ก็ทำให้เขาที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอับอายขายหน้าเขาจึงได้แต่เลือกที่จะจากไปโดยไม่พูดอะไร หลังจากเหตุการณ์นั้นทัศนคติของฮวิจูที่มีต่อแทจิกเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเดิมที่เธอก็ค่อนข้างรังเกียจเขาและถึงกับคิดว่าเขาโง่ๆหน่อยๆด้วยซ้ำเริ่มรู้สึกอยากรู้จักพี่ชายคนนี้ที่โผล่มาอย่างกระทันหันมากขึ้นและค่อยๆยอมรับเขาเธอจะถามแม่เกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตของแทจิกบ่อยๆแต่แม่กลับพยายามปกปิดอย่างตั้งใจไม่ยอมพูดอะไรเลยดูเหมือนว่าระหว่างพวกเขากำลังปกปิดความลับบางอย่างที่ไม่อยากพูดถึงวันนี้แทจิกได้รับเงินเดือนครั้งแรกในชีวิตสิ่งแรกที่เขาทำคือซื้อรองเท้าคู่ใหม่ที่บรรจุในกล่องสวยงามให้กับด็อกจาด็อกจือปากว่าเขาใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแต่กลับถือรองเท้าไว้ในมืออย่างทนุถนอมซาบซึ้งจนน้ำตาไหลแทจิกเดินเข้ามากอดด็อกจืออย่างอบอุ่น ขอบคุณแม่ที่ให้อภัยและรักเขาด็อกจือก็รู้สึกโล่งใจที่ลูกชายกลับตัวกลับใจอย่างจริงใจแน่นอนเขาก็ไม่ได้ลืมซื้อของขวัญให้กับน้องสาวนั่นคือเครื่อง เอ็ม พี สี่ ที่ฮวิจูพูดถึงอยู่ตลอดว่าอยากได้ฮวิจูประหลาดใจและดีใจมากที่ได้รับของขวัญถ่ายรูปไปทั่วในสนามรักและหวงแหนมากช่องว่างระหว่างพี่น้องทั้งสองจึงค่อยๆลดลงขณะที่กำลังทำการบ้านอยู่ในสนามฮวิจูบังเอิญเห็นสมุดบันทึกที่แทจิกหวงแหนมาก เธอยิ้มแล้วอ่านรายการสิ่งที่อยากทำของแทจิกออกมาดังๆดื่มโค้กจนพุ่ง ย้อมผม มันน่าเบื่อไปหมดเลยเนอะเห็นรายการสิ่งที่อยากทำเต็มไปหมดหนึ่งในนั้นคือไปปิกนิกสักครั้งฮวิจูตัดสินใจช่วยแทจิกทำให้ความปรารถนานั้นเป็นจริงวันหยุดสุดสัปดาห์ครอบครัวของเขาทั้งสามคนมาถึงริมแม่น้ำมองดูสายน้ำที่ไหลเอื่อยๆเบื้องล่างแทจิกหวังเหลือเกินว่าชีวิตของเขาจะใสสะอาดเช่นนี้ฮเวจูดไม่ได้ที่จะบอกความลับกับแม่ว่าแทจิกไม่เพียงแต่สอนคณิตศาสตร์ให้เธอแต่ยังอยากจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยอีกด้วยท่านแม่ได้ฟังแล้วก็ดีใจมากลูกชาย ถ้าลูกสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้แม่จะจ่ายค่าเทอมให้เองสู้ๆนะลูก ขึ้นมากินแตงโมกันเร็ว เดี๋ยวหนูขึ้นไป ขึ้นมาเร็วๆมากินเร็วๆสิอร่อยจัง จะกินคนเดียวทำไมกินกับพี่ด้วยสิ วางของหลังจากปิกนิกเสร็จแล้วกลับถึงบ้านฮวิจูใช้ เอ็ม พี สี่ ที่แทจิกให้ถ่ายรูปครอบครัวทั้งสามคนแทจิกที่เขินอายก็ได้แต่ยืนยิ้มอยู่ข้างๆ